สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เจ้านี่ฝนตกเนาะ
จ้า <laughs> มื้อนี้มาพร้อมสายฝนเนาะกำลังหยุดแล้วจ้ะนี่
ครับ ครับ
เขาปลามา
รอฝนแต่เจ้าแล้วเนาะครับผม
เขาปลามาสายแล้วเนาะจ้ะแปดโมงกว่าละ
ครับ ครับผม
วันนี้ปีนี้เฮ็ดทอบทางบ้านสาวแนทบ่ออกแล้วจ้ะเฮ็ดเพาะ
ครับ ครับผม
ปลาไฟบ่ไหม้มันก็บ่ออกเนาะจ้ะ
ครับ
ฝนมาไวปีนี้ไฟก็บ่ไหม้ปลาเนาะ
ออกที่อื่นมันไก่พอใช้สายเน็ตมากล้าไปเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ไป
<laughs> ไก่ครับ
บางบางหม่องเพิ่นก็หวงบ่ให้เฮาเข้าเนาะจ้ะเพิ่นบ่ให้เข้าพื้นที่เพิ่น
ครับผม ครับ เป็นเขตของเปิ่นเนาะเขตป่า
เป็นเขตของเพิ่นเฮาก็ไปหาบ่ได้
ชุมชนเปิ่น ครับผม
จ้ะเพิ่นชาวบ้านเพิ่นก็หวงไว้เฮาก็ไปบ่ได้เพราะว่าบ้านเฮาบ่ไหม้เนาะก็เลยบ่ให้
ครับ ครับพอดีบ้านเฮายังมีเฮ็ดใบเฮ็ดเก็บเนาะเฮ็ด
จ้ะ
เฮ็ดดินเฮ็ดเพิ่งครับไปเอาไปรุ่น
จ้ะปีนี้คือสาวแนทบ่ใส่บ่ได้เก็บดอกจ้ะเห็ดเพาะ
ครับรุ่นไปชมกันก็ ต่อครับวันนี้จะมาเฮ็ดเพิ่งกันเนาะ
จ้ะ
ครับฝนเริ่มหายแล้วครับ อืม
ใส่ละดอก <laughs> โอ้นั่นดอกนึงเด้อ
หมดที่กันหมดครับ อืม
อืมจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเนาะ
ครับ
กำลังแกง ขายาวครับ เฮ็ดหยังอยู่หั่น กำลังออก
มันคามบ่
ตรงหา อยู่ในระดอกเนี่ย
นี่ละนี่ละ มันดำด้วยกันเนาะ
มันจะเลยจะสีเนาะถ้าบ่ฮู้ว่าหมองมันออก แนมบ่เห็นน่ะเนาะ แล้วมันก็ อืมจ้ะ ออกเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
ครับ
แนมไปแนมมาก็จะเห็นจ้ะตอนนี้ฮ้อนเลยถอดเสื้อกันฝนก่อน หวานเด้อจ้ะนี่แกงกินแล้ว
ครับ
มื้อนั้นเก็บอันเพิ่นออกอันแรกเนาะไปแกงเนาะ หวานปลาเล่มปลาเล่ม
อืม ครับ
เอาดอกนี้ก่อน เอาอันนี้ อืม มันจะนอนออก ขาเน่า อ๋อนี่หัวหาย
ขา
บ่มั่นใจวันหนึ่งเบาใส่กับกัดอีก <laughs> ชิม
หวานเหมือนเดิมครับ
จ้ะ ดอกมันหน่อยแม่ไม่เห็น มันเป็นก้อนนะ ออกมา
เป็นกอเลยครับ
โอ้
ดอกน้อย
เนี่ย
อืม
ไปหันละมืออื่นเพื่อคนไง
เหมือนดอก อืมเหมือนหมูครับ
หมูเดียวกันนั่นแหละเปิดลงมาเจอ โซนล่างนะจ๊ะ
ก่อเลย
โอ้ย สะอ่อนดีจ้ะนะ มันต้องไปแกงรวมก็เฮ็ดผึ่งหลายๆอย่างเนาะจ้ะ
ครับ
มันจังสีแสบ อ้าวแข็งหน่อยค่ะ
โอ้ขา
ขาเหงาค่ะ
อืม ฉะนั้นอันนี้เคลียร์กัน ข้างในหันเอง
ตัดขาเฮ็ดจนแบบ มันมือเลยจ้ะอุ่นข้างในอีกได้บ่ใช่ ออกมูใหญ่ค่ะนอกจากเฮ็ดหวานนี่ อืม ดอกกำลังพอดีแกง ยาวลงมาผีนะจ๊ะ
ครับ
เนี่ยทองเพิ่นจิ จะได้น้องมันบ่คือเห็ดขม
อืมอืมครับ
อันนี้บ้านแน่แล้วเนาะ
ครับ
มุมนี้เป็นหลักออกตอนใดมันเนี่ย
นั่นลงมาเนี่ยผมหันเนาะ
มันจะมีอีกแบบนึงแล้วจะขายกันนะสีอย่างสีเลยเนาะแต่ว่าดอกมันสีดำ
ครับ ดอกสีดำ
ขาสีเข้มปิดเลยอันนี้ขมแห้งจ้ะ
ครับ
นะ
อืมอ๋อนี่อยู่ด้วยกันเลยนี่
จะโอ้
อืม
นี่ยังเก็บอยู่หมองเดียวเลยแต่วนกันกลับไปกลับมา เอาไม่เฮ็ดผึ่งนี่นำ เอาคือมาไว้แท้ มาโซนลางว่าจะเฮ็ดผึ่งขาวขาต่ำ
ตำ
เปิดไปเคลียร์มา เห็นอยู่ โซนนี่แม่นปลาเฮ็ดผึ่งหวานหมดเลยตัวนี้
ครับ
เมื่อมาจากหมูเดียวเด้นี่เนาะ หุ่น
เอาตา
กระตาเฮา พอแกล้งเลยหมูหนึ่ง ยังเก็บบ่ทันหมดเด้อจ้ะ บ่ ออกจะได้ของเขา
อืมครับ ไข่
เฮ็ดผึ่งเขาจะเอ้าคือออกดอกเดียวเนาะ
อืมครับ
ถึงน้ำฝนอุ้ย
โอ้
นี่ก็มีเด้อจ้ะเห็นในทางอุบลเขาเก็บเนาะ
เหลืองงาม ครับ
เชียงใหม่ก็มีเด้อจ้า
อืม
เฮ็ดผึ่งเขาท่านี่บ่เป็นหมูเนาะจ้ะ
ครับ
ดอกเดียว
อืมปลามาสองดอก ครับ
เฮ็ดผึ่งเหลืองออกแล้วจ้ะ ออกไว้เนาะ งามแฮงหวานแซ่บดุ้มจ้ะ
ครับ อืม
ย่างวนไปวนมาก็มาขออีกอยู่จ้ะ เจออีกกลุ่มแล้ว วันนี้เขาถือโมงเฮ็ด ผึ่งเหลืองไอ้ผึ่งหวานเนาะจ้ะ
ครับ
ปุ่นนะบ่ใช่ทั้งปุ่น มาคอยก่อน เนี่ยมาเห็นนี่
โอ้โห นี่ครับ
ปุ่นเด้อ แม่เอาคนเดียว
โอ้ อู้ อุ้ยดอกยังไงครับ นี่
โอ้ โห
โอ้
อุ้ยขาอวบคัก เป็นก่อ อู้ ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
อืม
หมูนี่ก็บ่แพ้กันเด้อจ้ะใหญ่อยู่
ครับ มาห่างกันเนาะที่ตะกี้ครับ
จ้ะ ยางยางลงมาเจออีกแล้ววันนี้
อืม อืม
โอ้ดอกหน่อยก็ยังหลายอยู่
ครับ
นี่จ้ะโอ้ย
อืม อืม
เปิดมากระสะอ่อน ตัดหมอดินออกได้เลยค่ะจะได้บ่ต้องไปให้ยากเนาะ
ครับ ดูนี่ครับ งามๆเลย
ดอกหน่อยกันเหลือ
ครับ
ออมก่อนออมก่อน
เอาก่อนเอาก่อน
หลายแต่วันนี้
โอ้
คือหมานค่ะแต่จ้ะ ไปก่อน
ก่อน
ของใหม่ เฮ้ย อุ้ยขานี่ ปุ่นไปก่ออยู่
อืม
โอ้มือนี่แดงเมื่อกี้เห็น ใส่ถุงมือก็ไปได้แล้วจ้ะมันเปียกเนาะ
ครับ
มันอับ โอ้ยอันบ่ใหญ่ก็หลายจ้ะวะเนาะ
ครับ
พี่
แล้วก็
นี่แฮมก็ แหมตุมุติมิอยู่วะนี่ อันนี้ปวกกินขาเนาะจ้ะ ไหน มดจ่อย
นี่ผมก็ อืม
บ่หมดจักเทื่อ ตอนนี้ยังอยากฝากไปเมืองเฮ็ดถึงเขาขาไง อืม
ฉันแค่
นี่บ่ ออกไงจ้ะ
อืมนะ
นี่เมื่อกี้เห็นสองดอกเนาะ
ครับ
มาเมืองหมองเพิ่นแต่ออกอีหลี
อ๋อ
หมองนี้ตอนนี้เคยเก็บ อยู่ตรงนี้ อย่าหลงมุม
อืม
ไม่ได้ดอกหน่อยเนาะ เอาไว้กันจ้ะนี่เจ๊งานเหยียบนี่
ตุ๊โอ
พี่นะ
้
เอาดอกนี้กัน
ครับ
อุ้ย
นี่มัน
นี่เอ็นเอาไปมาเก็บ
ปก
นี่ดอกนี้ พี่เห็นบ่ อุ้ย
โอ้
เกือบเต็มตาละ
สามดอก
โอ้ยแดดออกละ เสาฝนไหลจ้ะ ฝนจะ นอนตื่นกันแต่ตีสี่หัวจ้ะ ออกออกบ้านมาบ่ได้เนาะ
อยากมาเก็บเห็ด
อยากมาเก็บเห็ดกินหอดเห็ด นอนก็บ่หลับ โอ้ยปาดอะไรเนี่ย
เหียเป็น
เฮียมันหัวหลุด โอ้ยขา มาอ้วนงามเถอะ
เป็นเป็นมันนะ เป็น
มาตี แนมบ่เห็นน่ะเนาะ สีมันม่วงแห้งจ้ะ
หมวกออกดำเนาะ ทำใบไม้มันเปียกฝนนะ
แต่นกสาวในบ่ใส่ก็วนอยู่เนี่ย พ่อเด็ดไปทางใดอยู่แต่เนี่ยกลับมาวนเห็ดผึ้งหวานก็เห็นที่เก่าอยู่ มื้ออื่นมาเมืองใหม่เพื่อดอกบานมันขึ้น อืม กิ๊กกิ๊ก เอาสิเก็บจะเต็มตาดีตอนนี้ฮะ <laughs> ผมหมดจังเทื่อตอนนี้ นี่จะเกือบบ้าน โอ้ย โอ้ย หมูเดียวค่ะโขกเดียวเถิบเดียวนี่น่าจะเนาะ
ครับ นี่โกครับ
โอ้สิบ่ให้สาวแนทไปเก็บเห็ดผึ้งเขาใหญ่ง่ายบัดนี้ <laughs> คือหลายคักเด้อจ้ะโอ้ย
อืม
อาด
จะเต็มตาละ
บาดนะจ้ะหมูเดียวเถิบเดียวเนาะบ่ใส่
ครับ
เห็ดผึ้งอย่างอื่นเห็นหน่อยๆเนาะ เห็ดผึ้งอันนี้ดอกหน่อยอยู่ ไปที่ไปวิ่ง อืมแต่ดอกกำลังพอกินนะจ๊ะเนาะ โอ้ย
จะไปจะไปปะ
ดอกนี่
อืม
เห็นบ่เห็นบ่
อืมครับ
โอ้ ยโอ้ เด้อจ้าเด้อ
ครับอืม
หมานคักหมานเนี่ย โอ้
ครับ
ย นี่จ้ะ
อืมกรอบกรอบ
โอ้ยตอนเนี้ยตื่นเต้นจะแบบมือสิสั่นละจ้ะ อีก แหงงานลงแหงพอเนาะบ่ใส่
ครับ สีน้อยก็มีครับ
ไปไปน้ำใบตอง
อ๋อ
เคลียร์ไปเคลียร์มาเห็ดหวานเจอเห็ดผึ่งแดง โอ้ยแดงขาลายก็ออกละจ้าวันนี้
แดงครับ อืม
เอามื้อนี้มีให้รุ่นหลายเห็ด โอ้ย
อืม
นั่นจ้ะมึง นี่ดอกหน่อย
อืมตรงนี้เนาะ
นี่ก็ดอกหน่อยอย่าไปไก่มันบ่ใช่มาครับพี่ แต่แล้วกำลังเหลื่อมเนาะ เอาจะได้ไปจอบมึงให้ก่อนเอ้ย <laughs> เห็ดผึ่งแดงแล้วจ้าวันนี้
ครับ
หมองนี้มันตึงออกก่อนหมูเนาะ
ครับ อืมกำลังงาม
หมูขา เหลาเอาเนาะ เสียดายเพิ่น อืมจ้ะนะ เอาไว้ก่อน
อืม
ดอกหน่อยอยู่
ครับ อืมครับ น้อยๆก็มีครับ
บางบางโฮมบ่ทันเห็นเนาะ
ครับ
เราใส่ยางเกิดไปเมืองข้างบนบ่ทันเห็น
หันออกครับ
ยังหน่อยอยู่
จีน้อย
เห็นได้แล้ว
ครับ
หมานเลยจ้ะวันนี้
เอาละ มาแล้วมาแล้ว
โอ้แมงกิน
ขามเนาะ
อันอันนี้เห็ดผึ่งนะเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ทองเป็นสีเหลืองนั่น
อืม
แต่น้ำถูกสีมันออกเป็นสีแดงอะเนาะ
ครับ
โซนหลุมออกก่อนออกจนเถาออกจนบาน ข้างบนบ้านออกอยู่แล้วจ้ะ
ที่บ้านงามอยู่เนาะ
ปาด จ้ะ
อืม
โอ้ย
ครับ
ดีตัวมาท่านเนาะ
ครับ อืม
อืมนี่จ้ะเมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะเพราะหมู่บ้านไปเป็นจีอยู่
ครับ
วันนี้เจ้าแนทลงมาเมืองทางพี่ ถ้าว่าออกบ้านหมด ว่านขืนโซนบนเนาะ
ครับ
เมืองจ้ะเมือง
โอ้ที่เทาหมด ได้ก็เนาะ ได้ก่อนนะ
ได้ไหมจ้านี่
โอ้ ขามเลย นะ
ผมเฮ็ดร้านหมดโอ้ย งามเนาะ
ครับ เทาละ เน่าแล้วครับ
เห็นบ่ได้แล้ว
โอ้สแนท เน้นลำเหนือนะ โอ้บานหมด
บ้านหมดเลยจ้ะ
ทีมสักดอก
มาบ่ทัน
โอ้
ไปทางนึงอีกทางนึงแต่ว่าทางที่เขาไปเห็นกับสองเบานั่น
โอ้ ครับ
บ้านบ้านออกแล้วแต่ไฟใหม่ท่านน่ะเขาเคลียร์เฮ็ดพอกันอยู่
ครับ
มันเลยบ่ได้
โอ้เสียดาย
โอ้ผมมีจุ่มให้กันเลย
อืมไปปิดจุ่มนะครับนี่
อุ้ย
อืม
อันนี้ใครอยู่
ครับโอ้ดู
เห็นกันอยู่จ้ะ
อืม
โอ้ย
อืมครับ
สองเบาบ่มาเก็บซอยเอื่อยเนาะ
ครับโอ้
เอาบ่ทันเลยเฮ็ด
เป็นกอเลยครับนี่ อืม
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ครอบนั่น
อืม โอ
อุ้ย้งามค่ะจ้ะ นี่นี่นี่
อืม ครับ นี่ นี่มา นี่แกเนาะ ยังมีจีอยู่ครับ
มาทัน
มาทันเวลาอยู่ ทางห่มก็บานเท่าแล้วเนาะ
จ้ะ
ดูต้นตาละ
เต็มตา
อืม ครับ ต้นตามีกระตาสำรองเนอะนี่
นี่เดี๋ยวอีกอยู่
ครับ แค่นั้นมันเล็กเล่นครับ อืม นี่แบบมีกูเนาะ
จ้ะ
อ๋อดอกเดียวครับ อืมนี่ครับ
ดีนะจ๊ะท่านดอกจูมก็มีอยู่เนาะ
ครับ จุ่มก็มีอยู่ครับ
บ้านกับบ้านแข็งตอนนี้เลือกเอาเพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่าโซนไต่ออกเขาไปเมืองโซนบนมันยังจูมอยู่เนาะ
ครับ ครับ ออกของสามเมื่อกี้กันออกเนาะ
ข้างล่างผ่อนออกก่อน
ออก
นี่บ้านแข็งอยู่จ้ะ
ครับ อืม
เห็ดหวาน
อืม เห็ดหวานก็ออก
มาออกยังอย่างสิ
ออกเกิน ครับคุณ อืม
ยังดีสิยังได้จูมอยู่เนาะ
ครับ
นี่จ้ะ
ครับ
บาด ข้างบนเขาก็สิจุ่มใหญ่สำนี่ละวะเดี๋ยวเขาจงไว้เนาะ
อืม ครับ
มันแม่นเป็นเห็ดผึ่งขมมันนี่นี่ออกกำลังออก ขมขมจะอันนี้ขมดงมาเหอะ
ครับ
คุณนะ
เน่าก็จะหลายนะครับเน่า
ไม่ได้อาจารย์นี่มันแข็งอยู่โอ้ยนี่งาม <laughs> ออกก็อันใด
อืม ครับ
มันทำได้บ่
เน่า
เดี๋ยวก็ออกอีกรอบอีกอีกอีกหนึ่งรอบตอนนี้จะบ่ให้ผ่าน <laughs> จ้ามันมันอยู่ไก่เฮาอยู่อันนี้
เน่าหมดครับ ครับไก่เนาะ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกอีกเนาะ นี่มันเป็นชุดแรกอยู่จ้ะ
โอ้ โอ้
เฮ็ดผึ่งนี่เห็นว่ากระลาดกระลังออกที่หลังมาจ้ะเนาะฝนมันแห้งเมื่อคืนแต่แต่เที่ยงคืนเนาะ
อืม ครับ ครับ
จนหอดแปดโมงเช้าเลยจ้ะค่อยหยุด เห็นนะ โอ้ยอิ่มหนามหมดเลย
ได้กี่ดอก
อีกดอกหนึ่ง
เน่าเนาะ
จ้ะ เหมาะเหมาะงามงามเนาะจ้ะเนาะ
เหมาะอยู่ครับเหมาะอยู่ อืม
เขาใหญ่ทั้งนั้น หวานเจือจ่วย ดีตัวนี้เนาะมาท่านกลุ่มเนี่ยเนาะ
ครับ เลี้ยงกับเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าครับ
มองแน่เพิ่นกระเถาเป็นธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ไปเป็นเป็นเที่ยวของอากาศเนาะ
<laughs> เฮาเฮากับบ่หูโซนล่างออกก่อนโซนบนเขาไปเจอจี้มากับว่าแต่มันยังหน่อย
ครับ
แต่นี่จะได้หูละข้างล่างออกก่อน ป้าดมันจะจุ่มงะมันจะ
อืม
กำลังงะเนาะ
ครับ
โมเมนต์ข้างบนก็สิละงะจังซี่ละบ่ ฝนมันตกแห้งอะเนาะ
นี่
โอ้ ก็พอที่ผึ่งเขาเด่น
อืม
นี่กับต้องงะงามๆเนาะจ้ะ แบบใหญ่ล่ะคะบ่ใครเน่า
ขึ้นดอก เน่าแล้ว
นี่ก็ออกผมว่านี่แหละเนาะเจอฝนเลยอัน จุ่มเพิ่นแอบอยู่เนี่ย อ่ะมากลุ่มนี่แหละจ้ะที่เห็นมือหนึงนี่เนาะ
อืม ครับ
กลุ่มลงสิเก็บเพิ่นว่าเห็น มันโซนนึงก็บ่ออกเนาะจ้ะ
ครับ
โอ้ยขึ้นไปจอบบ่เห็นก็เลยบ่มาทางนี้ เห็ดผึ้งนี่ก็มาแล้วจ้ะบัดนี้ โอ้ได้เห็ดรวมหลากหลายชนิดเนาะ อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหยังเห็ดผึ้งสาดจ้ะ
ครับ อืม
โอ้ย บ้านงามจ้ะบ้านเนาะจ้ะเนาะ
อืม ผมนี่มีสามดอก
โอ้ย สะอ่อนเห็ดผึ้ง
มาผลงานของเขาครับส่งเจ้าเนาะ
โอ้ จ้ะหมานคักเนาะ
โอ้
นี่ก็โคกโคกนึงเองเนาะจ้ะเนาะกับอันนี้เต็มตาเหรอ
ครับ ครับ
เขาก็จะเอาเห็ดเมื่อไหวกันเนาะจ้ะเนาะไปกินเขากันก่อน
ครับ ครับ
จ้ะ
เอาไปมันไก่อยู่เนาะ
แล้วก็ จ้ะถือไปนำมันก็หนักเนาะ
ขวม ขวมมันเปียกฝนตัว
เดี๋ยวเอาลบไปไว้บ้าน
ครับ
แล้วเราก็จะกลับเขาไปใหม่นะจ๊ะบนสวนกาแฟเนาะ
ครับ ครับนี่มันใกล้บ้านเนาะ
จ้ะ
ครับผม
มื้อนี้มีผึ้งหลายชนิดเนาะบ่ใช่
ครับ ผึ้งหวานผึ้ง แดงผึ้งเหลืองครับเนาะ
จ้ะผึ้งแดงขาลายผึ้งสาด
ผึ้งสาดก็มี ผึ้งเข้าขาใหญ่ครับ
จ้ะ
ครับผมถือว่าหมานครับชมใกล้ๆเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
นี่อุ้ย
อืมครับ
เฮ็ดผึ้งจ้ะ
สาดนี่ครับนี่สาดนี่ก่อนโอ้ นี่กับขาใหญ่ๆอ้วนๆดอกบานกับบานงามอยู่ครับ
จ้ะ
ที่เข้าก็เท่าเนาะเน่าก็มีครับ
<laughs> ไม่แห้งเห็ดเนาะออกคุก
ครับผม
ออกหมู่บ้านนี่เองได้จะเห็ดเนี่ย
ฝนมันตกทั้งคืนครับ
จ้ะ
ครับสำหรับคลิปตอนเช้านี้ก็ลาปีแล้วน้องปิ๊กบ้านก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนอะนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม